เปิดสถิติคุมทีมของอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นกับทัพช้างศึกทั้งหมด สามสิบ เกม ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นเดือดในวงการลูกหนังไทยตอนนี้กับการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางกับมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลจำนวนมากกับการตัดสินใจในครั้งนี้ของสมาคมฟุตบอลไทยเนื่องจากผลงานของทีมยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นผ่านเข้ารอบฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกซึ่งย้อนไปดูผลงานของกุนซือชาวญี่ปุ่นจากทั้งหมด สามสิบ เกมในการคุมทัพช้างศึกปรากฏว่าสามารถพาทีมชนะได้ สิบหก นัดเสมอ หก นัดและแพ้ แปด นัดทำประตูได้ ห้าสิบแปด ประตูและเสีย สามสิบสี่ ประตูมีค่าเฉลี่ยในการชนะ ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ผลงานในการคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอิทั้งหมด สามสิบ นัดชนะ สิบหก เกมเสมอ หก เกมแพ้ แปด เกมทำประตูได้ ห้าสิบแปด ลูกเสียประตู สามสิบสี่ ลูกสำหรับทีมชาติไทยยังเหลือโปรแกรมสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกคือการบุกเยือนศรีลังกาและกลับมาเล่นในบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถานเพื่อแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกลุ่มดีในอีกสองเกมที่เหลือ